สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ในหัวข้อส่องคนรักเก่าชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ ประจำครึ่งเดือนหลังค่ะของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ชาวธาตุดินนะคะ ได้แก่ชาวพฤษภค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ ชาวกันย์ค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะคะ แล้วก็ชาวมังกรค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคมนั่นเองนะคะ ก็ชาแนลนี้ค่ะจะใช้หลักการแบ่งวันที่ตั้งค่าตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ในหัวข้อส่องคนรักเก่าชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรใน อี พี นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์นะคะ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านในฟังนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวเนาะ ก็นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวส่องด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เอ่อ Energy นะคะ หลักนะคะของ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ ในครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤษภาคมนี้เป็นอย่างไรนะคะ ขอดู Main Energy หนึ่งใบค่ะ <coughs> Main Energy นะคะ ได้เป็นไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะ เด็กถือไม้เท้าใบนี้นะคะ เข้ามาบอกว่า เอ่อ เหมือนกับ คุณและเขานะคะ ชาวธาตุดินกับ อาจชาวธาตุดินอาจจะคุยกับ อาจจะกำลังคิดถึงนะคะ คนรักเก่าที่เป็นชาวธาตุไฟก็ได้ เมษสิงห์ธนูเนาะ คนคนนั้นอาจจะอายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะ หรือว่าคุณน้อยกว่าเขาก็ได้ ตรงนี้สลับกันได้นะคะ ในเรื่องราวของความรู้สึก ไม่รู้สึกว่า เหมือนกับมี ไม่ ถ้าหากว่า ถ้าคุณไม่ได้รู้สึกก็อาจจะเป็น เขาก็ได้นะ ที่คุณคิดถึงนะ อืม เหมือนกับต่างคนก็ต่าง move on แล้ว อืม ต่างคนต่างมีเป้าหมายเป็นของตัวเองนะคะ ต่างคนต่างมีอนาคต เป็นของตัวเองนะคะ ต่างคนต่างมุ่งหมายนะคะ มีจุดมุ่งหมายในชีวิต นะคะ แต่ ลึกๆแล้วอ่ะ เหมือนกับคุณและเขาอ่ะ ก็ยังแอบมีความหวัง อืม ว่าสักวันหนึ่งนะคะ เราและเขาอาจจะ วนกลับมา หากันอีกครั้งหนึ่งก็ได้ ในอนาคตค่ะ นะคะ คุณ หรือเขาลึกๆแล้วในใจลึกๆอ่ะ แอบมีความหวังว่าสักวันหนึ่ง น่าจะมีโอกาสที่จะได้เจอกัน และเมื่อเจอกันนะคะ ถ้าหากว่า มันเป็นไปได้นะ ก็อยากจะ มองอนาคตร่วมกันอีกครั้งนะคะ อันนี้ก็คือ main energy นะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ คุณ คิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับ คนรักเก่านะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรขอดูความรู้สึกของคุณค่ะ คุณคิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับ คนรักเก่าที่คุณคิดถึงคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นคิงถือถ้วยค่ะ สี่ ถ้วยนะคะ สามดาบค่ะ และเป็นไพ่สิบดาบค่ะ อืม เอ่อ ขอดูค่ะความรู้สึกของ เขานะคะ คนที่คุณคิดถึงค่ะ เขา คนนั้นนะคะ คิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่อัศวินถือ ดาบค่ะ The Sun นะคะ สองเหรียญค่ะ และเป็นไพ่ Judgment นะคะ แถวบนนะคะ คือความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขานะคะ และแถวล่างคือความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร คุณอาจจะคุยกับ ชาวธาตุ น้ำนะคะ กรกฎมีนพิจิก ธาตุลมนะ มิถุนตุลกุม คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติค่ะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาเนาะ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้นะคะ ตรงนี้สลับกันได้คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ หมายรู้สึกว่า คุณน่ะ อืม ในใจลึกๆแล้วคุณยังมีเขาอยู่ นะคะ คุณยังมีเขาอยู่แล้วก็คุณยังไม่ลืม นะคะ ความรู้สึกคุณยังไม่ลืมเขา คุณยัง คุณยังมีเขาอยู่เบื้องลึกในจิตใจ นะคะ คุณเสียใจ คุณเสียดายนะคะ คุณยังคิดถึง ทุกครั้งที่คิดถึงเขา คุณก็ ก็ยังเจ็บปวด ยังมีความเจ็บปวดปนอยู่ ในความคิดถึงนั้นนะคะ อืม ถามว่ามีคนเข้ามาไหม มีค่ะ มีคนเข้ามาหาคุณเช่นเดียวกัน แต่ เหมือนกับคุณก็ คือมีมีคนเข้ามาแต่คนที่เข้ามานั้นน่ะมันก็ไม่ดีเท่าเขาอ่ะคุณรู้สึกว่ามันไม่ดีเท่าเขาเขายังติดอยู่ในใจยังติดอยู่ในความทรงจำยังติดอยู่ในหัวใจยังติดอยู่ในสมองคุณนะคะ ยังไม่ลืมนะ ส่วนตัวเขาค่ะความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ เขาถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมไม่รู้สึกว่า เขายังคิดถึง แต่ความคิดที่เขาคิดถึงคุณนั้นน่ะเขาคิดถึงในเรื่องราวดีๆอ่าคุณคิดถึงเขาคุณเสียใจคุณคิดถึงแล้วคุณเสียใจคุณเสียดายถูกต้องไหมคุณยังเจ็บปวดอยู่นะคะแต่เขาคิดถึงคุณในแง่บวกมากกว่านะคะ เขา ยังมองว่าคุณยังเป็น อะไรที่สวยงามนะคะสดใสมีความสุข นะคะอืมแต่ มันสำหรับเขาอ่ะการที่จะกลับมานะคะ เขาดูรู้สึกว่ามันยากลำบากอืมนะมันยากลำบากเพราะว่านะคะเขาอาจจะมองเห็นคุณว่า อืมคุณน่าจะมีความสุขในชีวิตแล้ว แล้วเขาก็มีอนาคตของตัวเองแล้วมีชีวิตใหม่ของตัวเองแล้วนะคะถามว่าเขาอยากจะติดต่อสื่อสารกับคุณไหมนะคะแน่นอนค่ะไพ่ Judgment ขึ้นมาเขาแอบหวังเช่นเดียวกันนะว่าสักวันหนึ่ง อาจจะมี เขาเรียกว่าปาฏิหาริย์นะคะที่ อาจจะได้มาเจอกันโดยบังเอิญหรือเปล่านะคะอาจจะได้มีโอกาสที่จะพูดคุยกันนะคะ แต่ มันก็เป็นแค่ความหวังนะคะอืมเนาะที่จะได้คุยไพ่เด็กถือไม้เท้าอาจจะเป็นความรู้สึกของเขาก็ได้ที่ ในใจลึกๆก็ ถ้าหากว่า ได้ บังเอิญได้คุยกัน มันก็คงจะดีอะไรประมาณเนี้ยนะคะอืมเนาะก็ ต่างคนต่างคิดถึงค่ะแต่ว่า คิดถึงไปแบบคนละเวมากกว่าคุณคิดถึงเขาแต่ว่าความคิดถึงคุณปนความทุกข์ความเศร้าด้วยนะคะ ส่วนเขาคิดถึงคุณ เขาจะคิดถึงด้านดีนะคะคิดถึงแต่ความสุขความสนุกสนานนะคะคิดถึงช่วงเวลาที่ดี นะคะอืมเนาะแต่ว่า ต่างคนก็ต่างรู้ค่ะว่ามัน เป็นไปไม่ได้นะคะได้แต่ภาวนาแหละเนาะว่า ในอนาคตอาจจะ มีปาฏิหาริย์บังเอิญ ได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะอืมก็จะประมาณนี้นะ ในเรื่องราวของความรู้สึกนะคะของคุณและเขาอาจจะสลับกันได้นะตรงนี้นะคะเป็นดวงโดยรวมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า แนวโน้มนะคะ ความสัมพันธ์นะคะ ของคุณและเขานะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำแนวโน้มมันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ ขอดูเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรกับ คนรักเก่าที่คุณคิดถึงนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่หนึ่งถ้วยค่ะ The Magician นะคะ เก้าเหรียญค่ะ และเป็นไพ่ เจ็ดเหรียญนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะ เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ เอ่อ ในอนาคตนะ คุณทั้งคู่ต่างคนก็ต่างเริ่มต้นใหม่ ต่างคนก็ต่าง ไปมีชีวิตเป็นของตัวเอง นะคะ แต่ว่า อย่างที่ไม่บอกค่ะ ลึกๆแล้วมันก็ยังรอคอย อืม เหมือนกับรอคอยปาฏิหาริย์อะ เหมือนกับ เชื่อว่าถ้าหากว่ามันเป็นคู่กันจริงๆสักวันหนึ่งมันจะได้วนกลับมา แต่ณตอนนี้ รวมถึงอนาคตในอีก สองสาม เดือนข้างหน้า มันอาจจะยังไม่มีการวนกลับมานะคะ อืม แต่ในใจลึกๆมันเหมือนกับมีความหวังอยู่เท่านั้นเองนะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่านะคะ ขอไพ่ให้คำแนะนำค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่หนึ่งไม้เท้านะคะ หนึ่งถ้วยหนึ่งไม้นะคะ สองถ้วยค่ะ สี่ไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่เด็กถือเหรียญค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะ ไพ่ทาโร่แนะนำว่า คุณ ถ้าหากว่าคุณ move on ได้แล้วอะค่ะ แล้วก็คุณ คือต่างคนต่าง move on นะนะคะ เนาะ ต่างคนต่างไปมีชีวิตใหม่ ไม่มองว่าไพ่ทาโร่อยากจะบอกว่าจง จง จงเดินหน้าต่อไปอ่ะ อืม นะคะ ถ้าหากว่าเขาและคุณเป็นคู่ของกันจริงๆสักวันหนึ่งมันอาจจะวนกลับมา แต่ถ้าหากว่ามันไม่มีทางที่จะวนกลับมา เราดูจากสถานการณ์ต่างๆแล้ว ถ้าหากว่าเขาก็มีคนอื่น เราก็มีคนอื่น ดังนั้นนะคะ ก็ จง ใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็ประคับประคองความรักของคุณให้ดีนะคะ ไม่มีประโยชน์อะไรที่เราจะกลับไปคิดถึงคนรักเก่า ถ้าหากว่าเราดูจากสถานการณ์แล้ว เขาก็มีคนอื่นแล้วนะคะ มันเป็นไปไม่ได้แล้วนะคะ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องจมอยู่อีกต่อไป ไม่จำเป็นต้องคิดถึงอีกต่อไปนะคะ ใช้ชีวิตของคุณให้ดีในปัจจุบันนะคะ เนาะก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวนะ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้ค่ะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาเนาะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ